ผมสวัสดี เอฟ ซีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีหมอธรรม
เออเอาสาดมาญาติบ่ ปูปูปูนี่ เอานี่ปูเท่าแม่เออข้าคนอยากนั่งน้ำ
นะครับมีหมอธรรมที่ให้โชคแม่นครับ วันนี้ก็ได้เดินทาง
เออปูปู ปูหลายๆเออ
มาที่นะครับเรือโบราณนะครับเรือสำเภาโบราณนะครับ
คนนั่งข้างหลังก็มีคนนั่งข้างหน้าก็มี
มาขอโชค
ข้าคนอยากนั่งครับผม
นะครับกับ คุณพ่อหมอธรรมนะครับ หมอธรรมชื่ออย่างเนาะ
ซื้อออดครับผม
หมอธรรมอ๊อตเนาะ
เออ
เดินทางมาขอโชค
มาขอโชคขอลาภ
อยู่ที่เรือสำเภานะครับเนาะ
ครับอยู่ที่เรือเฮานี่ละ
เรือผีโบราณนะครับ
ครับผม
นะครับ
มาทำพิธีให้เพิ่นขอโชคขอลาภให้เพิ่นมื้อนี้มื้อสันวันดีมื้อนี้เป็นมื้อวันผ่าน
ครับผมตอน ปกติพ่อ ครับให้โชคนะครับก็แม่นมามามาครับมาหลายงวดมาครับ
ครับครับ
อ๋อเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ว่าวันนี้ จะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม
เอาเบิ่งเอา เอาเอาไปหดปุ่นตา เอาไปให้เพิ่นให้เพิ่นกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี่ด้วยเถิดสาธุสาธุ โอกาสะโอกาสะข้าพระเจ้าจะขอดวงแก้วดวงดีดวงปิติดวงพิเศษนำครูบาอาจารย์นำองค์สัมมาสัมพันยูโคดมเจ้าพระอรหันตาเจ้านิพพานาปัจจโยโหตุสาธุ เด้อคุณครูบาอาจารย์ลูกหลานย่อยืนผู้ค่ายถวายขันห้าขันแปด ครอบผ่าขาวว่าหนึ่งกับปัจจัยอีกเงินสิบสตางค์ลูกหลานได้มาทำการขอโชคนำแม่นางตะเคียนที่วัด แห่งนี้
มันคือมีคน บ่มี มันหนู ขึ้นไป บ่มีคน ฮะ
มาเอาขึ้นบ้างดู มาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนเลย
เอาหยังตัก
เอาเอาแนวมาเอาขึ้นตัวหนึ่งก่อนแล้ว
หนึ่งไทย หนึ่งไทยเนาะ
จะมีนักแปลอยู่ อ่านไปอยู่
ตัวที่สองได้ป่ะ ตัวที่สองเป็นเลขหก
ออกนะ
ตัวที่สองเป็นเลขหก
ลงลงออกนะลง เอามือส่วนออกนะ
ส่วนออกเลย
บวงสรวงหรือคนจับตามองอย่างไร
เออ
เอาพอยัง
ครับผมเป็นหกเป็นเก่า ตัวที่สอง
โชคดีไหมครับ
เออ มันใหญ่ตามตัววะ
เอาลองวะ บ่หกกับเก้า หกกับเก้า เบิ่งเอาเองวงไผวงมัน
แล้วมันมานี่ได้ก็ดีนะตามเนี้ย
หกกับเก้า มีสองอย่าง มีสองอย่าง
ไกลเบิ่ง
บ่ได้ อืม บ่ได้ อืมได้สองตัว ได้สองตัว ให้สองตัว บ่ได้ทั้งสามตัวเลย ครับให้สองตัว
เอา ให้สองก็เอาสองเลยเนาะ เอาเสร็จแล้วเด้อนะครับผม จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเพิ่นแปลมาให้เนาะ
เออ เลข เลขตัวเดียวตัวเดียวกันเป็นหัวกลับเด้อเลขสิบหกกับสิบเก้าตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันถ้าว่าสิบหกกับสิบเก้า
หนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
ครับ อืม
สิบหกสิบเก้านะครับผม
ถ้าว่าหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า
อืม
ครับ
คุณนะ อุ้ยว่าถึกใจ
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
เป็นให้สองตัวซ้ำนี้
หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับผมอ่า ได้แค่สองตัวเด้อนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอ
หมอธรรมอ๊อตนะครับผมมาทำพิธีนะครับขอโชคอยู่ที่
ปรารถนาขอให้เพิ่นได้สม
เรือโบราณนะครับผมด้วยการนะครับทำพิธีนะครับหยดน้ำตาเทียน
เด้ อ เงิน
นะครับได้
เก็บ มากก็ขอให้
หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับผม
เพื่อที่ได้มาสร้างน้ำทำบุญอุทิศส่วนกุศลหา
หรือว่า ดูเอานะครับผมอยู่ในนั้นเด้อ
บ้านเรา โตอยู่นี่
นะครับแคปดูเอานะครับว่าจะเป็นตัวไหนกันนะครับ
มาไทย มีลูกน้องคนหนึ่งเนี่ย
ครับผม หนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับเนาะอ่า
แสดงว่าลูกเขาล่ะ
ครับหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ถ้าไหนเราล่ะเห็นบ่อยู่ในพระธาตุเขาบอกว่าเห็นบ่เออ ลองเบิ่งเห็นบ่
เอา ใช่ละ เอาพ่อ พ่อพ่อช่วยให้นะครับ ที่พ่อเขียนนะครับช่วยนะครับ
เขียนเอา
เอาตัวนะครับตัวนั่นแหละเออตัวนั้นช่วยเลยครับ
มุกมุก
เอาช่วยให้หน่อย
เอา
อ่า
พ่อแล้วเขียนเลขหรือบ่
ครับเขียนตัวนี้นะครับพ่อเด้อ
เอาตัวใหญ่เลยพ่อเอาตัวใหญ่เลย
ครับออนไลน์เป้นั่นนะ
เอาละเป้
ครับตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ได้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเนาะตัวเดียวกันเนาะ
อืม เพิ่นขอสามตัวเพิ่นให้สองตัวพะนะ
เออเพิ่นให้เพิ่นให้สอง
โอ้
อืม
ตัว
เอาเลยพ่อ
เออเพิ่นให้สองตัว
เอา
ให้เท่าใดก็เอาตามนั่นละ
หนึ่งหก
เอ้า
นั่น
หัวขึ้นหัวลงสิเด้อ
ครับ
ครับ
กลับหมดแล้วพ่อกลับแล้วพ่อ
นี่
หกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ครับ นี่ครับมันที่เป็นจังซี่นี่เด้อเพิ่นให้มานี่
โอ้ท่านผู้ชมเลย
ท้ายสองแบบเลย
เออนี่เพิ่นให้จังซี่
หนึ่งหกหรือหนึ่งเก้าก็ได้
นี่ครับเออนี่
เอ้าเป็นเก้าหนึ่ง
อืม
เออนี่มันจะกลับกัน เป็นหนึ่งหกหนึ่งเก้า เลขตัวเดียวกันให้กลับให้เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นให้สองตัวเพิ่นบ่ได้ให้พ่อสามเลยนี่เห็นบ่นี่
ครับ
ออกมาอันนี้ก็อยู่ซื่อๆอยู่นี่บ่เป็นตัวเลขให้เลยนี่
ครับ มันแม่นศูนย์หมดเหรอพ่อ
อันนี้นะ
ครับมันให้ซ้ำนั่น
ครับบ่ฮู้เพราะเพราะว่าเพิ่นออกมาให้จังซี่มันบ่เป็นตัวเลขก็สิตีเอาหยังนี่
ก็ก็ตีเป็นศูนย์เท่านั้นแหละครับ
แล้วแต่สิตีเป็นศูนย์ก็แล้วแต่ เออนั่นล่ะอีจะพากันพกไปหลายมันก็หลายตัว
<laughs>
แม่นบ่
โอ
เออแต่
ครับ
้
ว่าลางคนกับปากผ้าหมานเนี่ยเนาะ
อืม
บ่แม่นปากผ้าปากผ้าหมานแน่นี่
ครับพ่อหมอครับพ่อหมอเขียนเขียนหนึ่งเขียนหนึ่งเก้าให้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เขียนหนึ่งเก้าให้นะครับเขียนเลยครับ
เขียนหนึ่งเก้า
ครับ
เห็นเลยหนึ่งเก้า ข้าง
อ่ะ
เขียน
ล่าง
พี่น้องเด้ออีก
ข้างล่างที
ข้างล่างลงไป
อีกตัวหนึ่งนะครับว่าเป็นตัวเลขนะครับเนาะ
พอเราท่วงศูนย์บอกว่าหัน
ครับ
พอเราท่วงศูนย์เตี๋ย
ครับ ครับเพราะว่า
เพิ่นเพิ่นท่วงศูนย์
ว่าแม่นสิแม่นนี่หลีเดี๋ยวพ่อ
ครับผมก็บ่เข้าใจ
อืม
ถ้า
เพราะว่าว่าเป็นตัวเลขแล้วครับมันเป็นเลขศูนย์เนาะอ่า
ถ้าเข้าใจกับตัวนี้ก็เอาเอาเอามาใส่น้ำเด้อ
เอา
ครับ
เอาเลยครับพ่อ
อ่าเขียนมาต่างหากนะครับ
เอา
พ่อขอ
เขียนไว้ตั้ง
เอา
เพิ่นแล้วเอา
หากนี่
นี่พอแล้วครับ
นี่เอา นี่เขียนไว้ตั้งหากจังซี่เด้อ
ครับ อ่า
อันนี้กั้นไว้ให้กั้นไว้ให้
นั่นแหละครับโอเคอ่ะครับช่อ
อ้าวสวยงาม
เดี๋ยวสิหาว่าเลข
อ่าพ่อโชว์
เลยครับท่านผู้
มั่ว
เลยครับ
ชมเลย
นี
เออห่มู่เพิ่นทวงว่ามันสิเป็นเลขศูนย์หรอวะไอ้ตัวนี้นี่เนาะแม่นบ่นี่นี่นี่
อืม ครับ
นี่
นั่นนะครับเอาพ่อถือไว้แล้วครับ
เออครับมันเป็นเลขศูนย์เนาะ
ครับ
เออนี่อ่า นี่แหละครับ
ไว้มาทั้งเด็กเล็กน้อยในเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอวยให้ครับผม
หมอธรรมอ๊อตนะครับที่เดินทางมาทำพิธีอยู่ที่ นะครับ
ครับ
ผีเรือโบราณนะครับผม หนึ่งหกหนึ่งเก้าเด้อครับอีกตัวหนึ่งนะครับไม่ได้นะครับ
ครับเดี๋ยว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 ผมสิขีดอันนี้ให้เพิ่นเขียนให้
อาจจะเป็นเลขศูนย์ก็ได้นะครับผม
เอออ่าอ่า อ่า เขียนขีดให้เพิ่นสุขุสุขคนโทษนี่
เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรหมอธรรมอ๊อต
ถามหานี่ เออ ก่อนสิไปหาผมให้โทรหาก่อนเด้อ
ศูนย์เก้าสามศูนย์แปดเจ็ดแปดแปด
เกิดข้าบ่อยู่เกิดข้าเขาขับออกนอกบ้าน
เจ็ดเก้านะครับ
เออ
บ่บ่มีเวลาปิดบ่
นี่ละ จ้านั่นเขียนให้เพิ่นน้ำแน่ ครับ
ตัวนิ่งๆครับพ่อนิ่งๆครับนิ่งๆ
เด้อ ครับ ขอให้ เอฟ ซี โชคหมานสุผู้สุคนเด้อ งวดนี้งวดแรกเด้อนี่
สาธุเด้อพ่อเอ้ยให้ลูกให้หลานได้มีโชคนำ
ครับ อืมพ่อได้มาเฮ็ดอหย่างอหย่างซอยเพิ่นเนี่ยทางวัดทางว่าก็ดี อืมได้มาช่วยทางวัด ถ้าสิไปหาผมกับคนบ้านเฮาก็โทร
จบปสครึ่งแต่ว่ามันเถาะ เอาเขียนเอา